ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เขามาพบบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องราวของมโหสถขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพื่อความเชื่อมกันเปนุว่าวันเดือนมีปีผ่านไปหลังจากที่พระเจ้าจุนนีพรมทัตเสียอุปกรเสียทีในกรณบายของมโหสถ ครบหนึ่งรอบปอีหลังจากที่กองทัพปัญจารนครพ่ายแพ้พระอุบายคงมโหสถปัณฑิตพระเจ้าจุนนีก็รู้สึกเสียใจที่เสียรู้ในกุนบายไม่ใช่เรื่องของทาหารกินสินบนดังที่อนุเก,กวักราบทุนจึงจะทรงหาทางแก้คอยแค้นอยู่ตลอดเวลา สำหรับเกวัตบรหิต็เหมือนกันมองหน้าตนที่กระจกทีไรก็เห็นแผลที่หน้าผากที่โมโหสดโมโหสดจับหน้าผากโคกับพื้นนะ้ะขยี้กับพื้นจนเลือดไหลเห็นทีไรก็ซื้อรู้สึกเป็นเดือดเป็นแค้นโมโหสดมากวันหนึ่งจึงเข้าเกวัตคิดอุบายได้อย่างหนึ่ง จริงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจุนนี์พรมทัตวันก่อนมาหยุดตรงตรงนี้วันนี้ก็ขอต่อไปว่าพระเจ้าจุนนีได้ทอดพปะเนรเห็นเกวัตปรีเข้ามาเฝ้ายังได้ทรงตรัสถามว่าว่ายังไงท่านอาจารย์เกวัตท่านมีอุบายอะไรบ้างที่จะบอกให้เราทำอีก ถ้าเป็นอย่างที่แล้วแล้วก็เราเห็นจะไม่ยอมจะยอมทําตามความคิดของท่านบันไดแน่แพ้เพราะการรบไม่สําคัญแต่แพ้เดิมน่ายความคิดนี่มันขายขี้หน้าเขาแต่ว่าเราเองก็ยังแค้นใจอยู่มากที่แล้วเราเสียรู้ในกลโบายของมโหสถยึงต้องหนีทับกลับมายังไม่เป็นท่า แต่ตอนหลังนี่เราจะต้องเอาชนะให้ได้นี่เห็นไหมละ่ะอยากใหญ่แต่ก็ใหญ่ได้ไม่จริงให้ปัญญามันไม่ดีเรีวยกว่ามันสมองไม่ดีแต่อย่างนี้เขาเรียกโง่แกมยิงไม่ได้มองดูตัวว่ไอ้ตัวเรเป็นแค่ไหนเวลาใครก็ทำอะไรนั่นโทษอันนั้นไม่ดีนี่ไม่ดี ในเวลาที่ตัวทําเองไม่ดีตัวไม่ได้มองมันไม่ดีไปยิ่งกว่าเขาแต่คอยนั่งติเขาคนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนเร็วสําหรับท่านเกวัตนี่ก็เหมือนกันอดนีอดรู้ว่าเป็นอาจารย์ใหญ่แต่เนื้อแท้จริงๆตนเองก็งโง่กว่ามโหสถมากก็น่าจะรู้สึกตัวที่พระพุทธเจ้าท,ทตรัสว่าอัตนาโจทยาตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดหมายความดูความบกพร่องที่กิจในกิจที่เราทำถ้าอะไรมันบกพร่องอยู่ก็คิดว่าวันหน้าเราจะไม่ยอมให้บกพร่องเรามัดระวังมันไว้ไม่ช้าเราก็จะเป็นคนมีความสามารถและมีความฉลาดเป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาตัดมาอย่างนั้นท่านเกว้ก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคิดวมบายได้อย่างหนึ่ง ครานี้ต้องชนะแน่พระเจ้าค่ะและไม่มีทางที่มิเทลามานครจะรอดพ้นไปจากเงื่มมือได้เลยพระเจ้าค่ะเซตอีกลูกหลานที่รักฟังไปนะวันนี้จะฟังได้เสร็จแล้วไม่เสร็จก็ไม่แน่เลยพระเจ้าจุลานีจินตัดถามว่าไหนท่านว่ายังไงคิดยังไงตองว่ามาสิท่านเกวัาจึงกล่าวทูลว่าอุบายสําคัญมากพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบทูลก็ต่อเมื่อพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าอยู่ที่กันเพียงสองต่อสองเท่านั้นเพราะว่านี่มันเป็นความลับนะอ,อีกแล้วเมืแล้วแต่ความลับถ้ามันรู้ถึงหูที่สี่มันไม่เป็นความลับทีนี้มาความลับเขาก่อนนี้นกแก้วขี่รถหัวแล้วก็ขี่ใส่ปากมาที่ทั้งแล้วเท่านี้มาเป็นความลับอีก เมื่อพระเจ้าจุนนีพรมทัตได้สวงสดับอย่างนั้นก็ตัดวันดีแล้วท่านอาจารย์ท่านเกวัตได้กราบทูลให้พรราชาเสด็จขึ้นบนปราสาทแล้วก็ไปปรึกษากันในห้องบรรทมเอาละว่าสองต่อสองไปปรึกษากันในสวนไม่ได้ไปนินกแก้วมาขี้รรหัวอีกทั้งขี้ใส่ปากคราวนี้ปรึกษากันในห้องบรรทมของพระราชา เวนีกราบภูลขอเดชะควรใช้อม,มบายล่อพระเจ้าวิเทหราชแน่เอาสิไหมละด้วยกามมาคุณแล้วตัวฆ่าเสียพร้อมทั้งอุโบสถพร้อมทั้งมโหสถอีกคำนี้เองอย่างนี้เขาเรียกว่าหมูไปนล่อเสือใช่ไหม ล่อเดีกามาคุณได้จับฆ่า,าหมูไปล่อเสือเสือก็ไปกินได้อีกเสร็จฟังต่อไปนะปราชาถามว่าอุบายของท่านนน่น่าฟังแต่เราจะล่อเข้ามาได้ยังไงในลองว่ามาทีเลยท่านเกวะก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าเรื่องนี้ไม่ยากเลยพระราชาธิดาของพระองค์พานาันว่าปัญจาลจันที มีพระรูปพระชงงดงามมากเกวัตยังทูลที่ตอนนี้ท่านบอกเกวัตทูลไม่ทันจบพระเจ้าจุนนนีก็ส่งกลิ้วด้วยประสูตเสียงดังว่านี่หยุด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 เกวัตเกวัตหยุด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 ท่านจะให้ราชธิดาคือลูกสาวของเราไปล่อคาสิกอย่างนั้นเลยท่านดูมิ่นเรามากเกินไปเสียแล้ว วงตะก,กูลของเรานะั่นไม่เคยทําเช่นนั้นนะหากว่าท่านจะพูดไม่ถูกใจเราอีกเราจะประหารชีวิตท่านเสียเอาแล้วหน่อยนะคิดว่าจะอยู่อยู่จะยกลูกสาวไปให้เขาให้กัแม่ให้อินูตัวเล็กๆกำลังกระจุมกระจิ๋มให้ควายแก่กินยาอ่อนนี่นะมันอาจจะเสียกำลังใจได้ ดีไม่ดีถูกเมียทูลเขามาอย่างนั้นเพียทูลน,นี้ก็เสียท่าราชาคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่เกวะเขามีความหมายอย่างหนึง่งฟังต่อไปท่านเกวะกราบทูลว่ายังไม่ไม่ควรจะสตุะทานท่านเกวตกราบทูลอย่างไม่สตุะทานาาไม่ตายและไม่ตายไม่เกรงใจเพราะว่าความคิดถึงก็คนรในอย่างกับราชาว่าขอเดชะ ได้โปรดฟังข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลให้จบเรื่องก่อนพระเจ้าค่ะเย่าเพิ่งทรงพระวีโลดอุบายของข้าพระพุทธเจ้าคราวนี้เป็นที่จะต้องเป็นที่พอพระรเจนไทยของพระองค์อย่างยิ่งถ้าหากว่าพระองค์ทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าถวายจนจบหากไม่เป็นที่พอพระไทย ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายชีวิตพระเจ้าค่ะนั่นในเอาชีวิตเป็นเดิมพันราชายันสดว่าท่าจึงจริงได้ทรงตัดว่าถ้าอย่างนั้นก็โูดไปที่เรื่องมันเป็นยังไงท่านเกวัจจินได้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าต้องการให้พระองค์เรียกนักรวีมาแต่งพนาความงามของพระราชธิดาเป็นเพลงขับ ก็ให้นักร้องขับกลับกลับกรนั้นไปเมืองมิถิลาใช่ไหมส่งให้นักร้องแต่งเพลงให้มันเพระพนาความงามพรงลูกสาวนี่ก็ส่งนักร้องไปเมืองมิลามหานครขับบทร้องเข้าไปร้องเพลงร้องกลางแจ้งบางร้องกลางแปลงบางร้องในวิบบางร้องที่นั่นก็ร้องมันดะดีไม่ดีก็มาร้องกันที่สนามหลวง ประชาชนเอาอย่างนั้นประชาชนจะเอาอย่างนี้ประชาชนจะสร้างอุสาวรีดีไม่ดีมีแต่ที่ดินเงินหมดเป็นหลายสิบล้านบทขับให้มีใจความว่าพระราชวินดาของรัตริย์ในปัญจาลนครอ่นนามว่าปัญจลจันทีทรงมีพระรูปรโฉมงดงามดุจนางเทพอักษร สมควรที่จะเป็นเอกอัครมเหสีขอาพรเจ้าวิเทหยรราชบระมกษัตริย์เป็นอย่างยิ่งนะเนีแต่หากพระเจ้าวิเทหราชได้นารีรัตน์ปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์หมายความว่าถ้าพระเจ้าวิเทหยรราชไม่ได้นารีรัตน์เห็นปานนี้มาเป็นคู่ครองแล้วก็ไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ครองวิเทหรราชต่อไป เมื่อเพลงขับได้แพร่ไปถึงแม่กันเขาพระเจ้าวิเทหราชแล้วก็เชื่อในว่าพระองค์จะต้อง,ลงหลงไหลในความงามของพระราชธิดาและคงมีพระประสงค์จะพิเศษสมรสกับพระนางอุบายต่อไปที่จะทำแก่พระเจ้าวิเทหราชแระมโหสถเป็นหน้าที่ของพระพุทธเจ้าพระเดียวค่ะ เรืเจ้าจุทโซนจุน,นันีพรรมทัศทรงพอพระไทยทีแรกว่าคิดว่าอยู่ๆจะยกลูกสาวให้เป็นเมียเาขานี่นมันเป็นไปไม่ได้ชอบใจนมบายของเกวัตมากจึงรับสั่งให้นักกวีที่ประจำพระราชสำนักมาประพันธ์บทขับกล่อมมีใจความตามที่เกวัตกราบทน,นั้น แล้วก็นักให้นักขับที่มีเสียงไพเราะสนโสทออกไปที่ร้องขับาเต้โคมที่เมืองมิถิลาจึงว่าท่านได้ยินถึงแพร่กันของพระเจ้าวิเทหราชมันก็ได้ยินไม่ยากคนคนก็เล่าต่อ,ตอไปพระเจ้าวิเทหราชได้รับสั่งให้พวกนักขับร้องมาขับกล่อมในพระราชนิเวศท,ทรงฟังด้วยความเพลิดเพลิน และพอประทยัยกับทรงหลงไหลในความงามทัานได้เอาคนแล้วทีนีในความงามของพระราชธิดาของพระเจ้าจุนนีพมทัตนะตามที่เขาร้องเพลงนั้นทรงใครใ่ใยจะได้นางมาเป็นเอกอัครมเหสีอัครมเหสีนะั่นไม่ใช่เอกนะเอกมีอยู่แล้วอัคคะเมียผู้เลิศ เอกอัครมเหสีเมียพระรชั้นหนึ่งก็มีแล้วพปะนนางอุทุมพจรจึงรับสั่งถามพวกนักขับรองว่าพระราชธิดาของพระเจ้าจ,าจานานุนนะีเนี่ยมีพระรูปไปะโฉมงามมากอย่างที่ตนขับร้องจริงเลยนักขับร้องก็กราบทูลว่าขอเดชะ ข้อความในบทนี้ยังพันนาความงามของนางไม่ถึง 1, 200, หนึ่งในร้อยแม้ในคำโม้ตอบอีกวันที่พันนามาเนี่ยมันแม่มพันนางจริงๆสวยกว่าน,นี้โอ้โหม,มันเหมือนกับนางเทพจิดาแต่แกแก็จริงแ,แกไม่เคยเห็นนะแล้วก็ใช้มาร้องก,ก็ร้องไปไงั้นแกบอกว่าสวยเหมือนกับนางเทพจิดาความจริงเทพจิดาแกก็ไม่เคยเห็น แกก็คุยฟุ้งไปตามคำสั่งของนายมาไม่เน้นไม่ได้หนึ่งในร้อยด้วยนหนึ่งในพันของความงามที่ปรากฏแต่พานางจริงๆไปเจ้าข่าพานางจริงๆน่ะสวยมากโอ้โหใครเห็นเขาคนไหนเห็นคนนังก็น,น,น่า,นนามดืดหลงไหลไฝ่ฝันอยากจะสัมผัสอยากจะร่วมรักแต่ว่าอย่างคนยังข่าพระพุทธเจา้าเหมือนคนชั้นทาส ไม่มีโอกาสถ้าคนที่จะมีโอกาสก็ต้องอย่างพระองค์นน่ร่พรเจ้าค่ะต้องเป็นพระราชาที่ทรงพระราชอำนาจมากเป็นมหาประเทศประเทศมหาอำนาจจึงจะมีโอกาสพระราชาประเทศเล็กๆร้อยเอ็ดพระนครก็ไม่มีทางยังไงยังไงพระเจ้าจุนนีพรมไทยก็ไม่ยอมยกให้ถ้าพระองค์มีความปรารถนาอะไรข้าพระพุทธเจ้าหวังว่าคงได้แน่ นาไอ้พวกนี้คุยเก่งเมื่อเจ้าวิเทหราชทรงตัดว่าถ้าอย่างนั้นนะก็เราจะส่งสารไปกราบทูลพระเจ้าจุนนีเพื่อขอพระราชธิดามาเป็นอัครมเหสีของเรานักขับร้องที่ออกไปจากพระราชสำนักของพระเจ้าจุนนีก็ได้นำพระราชดำรเของพระเจ้าวิเทหราช ที่ตรัสก,กับตนมากราบทูลพระเจ้าจุนนีทรงทราบอาจารย์เกวัตเมื่อทราบว่าพระเจ้าวิเทหาราชมีพระราชประสงค์เตา,บายบที่ตนวางไว้ชิ้นนั้นจึงได้รับอาสาพระเจ้าจุนนีจะนำบรรดาการไปถวายพระเจ้าวิเทหาราชและกำหนดวันที่จะเชิญสนิทรมพิธีอภิเษกสมรส นี่เป็นฝ่ายหญิงขอฝ่ายชายซะแล้วพอเขาต้องการขึ้นมาเขาของกำนันไปให้เขาเกรงกลัวเขาจะไมา่มาเอาฟังข่าวต่อไปฟังต่อไปข่าวลือทั่วไปในพระนครมิถิลาว่าพระเจ้าจุนนีกับพระเจ้าวิเทยรราชจะผูกสัมพันธมิตรีต่อกันโดยพระเจ้าจุนนีจะพระราชทานพระราชธิิดาของพระองค์ แด่พระเจ้าวิเทหราชและได้ทราบว่าเกวัตบรหิตจะมาเฝ้าเพื่อกำหนดวันอภิเษกโอ้โหข่าวมันเร็วจริงๆนะข่าวเือนี้ได้ยินไปถึงพระราชาวิเทหะวิเทหราชนะพระเจ้าวิเทหราชแล้วก็มโหสถบัณฑิตมโหสถบัณฑิตมีตกถึงการมาของเกวัต พราะว่าท่านเป็นคนมีปัญญาในมโหสถเพราะไม่รู้ว่าเกวัตจะมาไม่ไหนอีกแต่ก็ได้เตรียมการวางแผนการวางแผนการแก้ไขไว้แล้วด้วยความไม่ประมาทข่าวลือที่ว่าเกวัตจะมาเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชนั้นก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความจริงคือวันหนึ่งได้มาถึงกรุงมิถิลามหานคร และเข้าเฝ้าถวายบังคมพระเจ้าวิเทหราชถวายเครื่องบรรณาการเมื่อได้โอกาสจึงกราบทูลว่าขอดีใะแค่ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ในมิถิลามหานครราชาของข้าพระพุทธเจา้าทรงพน้นนำว่าพระเจ้าจุนนีพรรมทัตแห่งปัญจารานะคร ทรงมีพระประสงค์จะทําทความสัมพันธมิตรีกับพระองค์เพื่อ,อนครนสองเป็นสวรณปัตภีทองแผ่นเดียวกันสวรระปัททองปัตภีแปลแผ่นดินหมายความเป็นทองแผ่นเดียวกันข้าพระพุทธเจ้าจึงได้รับพระบระมราชองค์การจากพระเจ,จ้นาจุลนีให้มาเจริญสัมพันธมิตรีกับพระองค์ในครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าวหวังด้กล่าวว่าพระองค์คงจะยินดีและพอพระราชาไ,ไทยในการผูกสัมพันธมิตรีกับพระราชาของข้าพระพุทธเจ้าขอได้โปรดรับมิตรีอันนี้เถิดพระเจ้าค่ะฟังฟังตอนนี้แล้วก็เหมือนกับประเทศไทยเวลานี้หลายหลายประเทศเขาต้องการผูกสัมพันธมิตรี ไอ้สัมพันธ์ไมตรีนี่มันเป็นสัมพันธไมตรีก็ดีถ้าเผลอก็มามะไรเป็นสัมพันธ์ไมตรีแล้วก็ยุ่งกันใหญ่แล้วนะเขามีลูกพี่เราไม่มีนะเขามีลูกพี่ในอย่างขาเขมรเขาก็มีลูกพี่อย่างลาวเขาก็มีลูกพี่ยนเขาก็มีลูกพี่แต่ของเราสมัยก่อนมีลูกพี่แต่มีคนเขาขับลูกพี่ไปซะแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องยืนยิงขาเดียวโดดเดียวมันจะล้มหรือไม่ล้มถ้าเราไม่มีขาสายเอาว่ากันต่อไปนี่มันเรื่องของการเมืองพระไม่เกี่ยวเป็นอันว่าพระเจ้าวิเทยราชทรงมีพระราชดำรัสไปสันถานกับเกวัตวันนี้เขาไม่ได้แต่งงานกันหรอกเป็นอย่างดีในในตรรับความสัมพันธ์นมตรีของพระเจ้าจุลน,นีพุทธทัส แห่งบัญจาระนะครได้ความเต็มพระทัยอย่างยิ่งดังนั้นเกวัดมาได้โอกาสจะได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะเพื่อให้สัมพันธ์มิตรีของนักสอนนครนี้สนิทแน่นแฟนยิ่งขึ้นข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระบรมราชโอ,องค์การจากพระเจ้าจนนุลนีให้มากราบทูลขอถวายพระราชิดา เพืน่นามว่าปัญจาปัญจาระจันทีแด่พระองค์ขอพระองค์จงเสด็จพระราชดำเนินไปทำวิทยาวิเศษสมรสกรนนับเพร่นางณปัญจาระนะครเถิดพระเจ้าค่ะไม่เอาแล้วมนะเขาเรียกว่าหมูล่อเสือแต่ว่าเสือตัวนี้จริงๆสำหรับพระเจ้าวิเทราชนี้ สงสัยว่าจะเป็นเสือแก่เขี่ยวไ่เคือมีแต่สำหรับมีเสือที่มีความสำคัญก็คือมโหสถเสือตัวนี้สำคัญพระเจ้าเป็นอันว่ามโหสถไม่ใช่เสือนะเป็นสิงสิงนี่มีอำนาจกระทั่งเสียงเอาคุยนต่อไปพระเจ้าวิเทราได้สดับคํคำของเกวัตบรหิตดังนั้น ก็ทรงดีพระไทยสมนัตอย่างยิ่งเพื่อแต่เพื่อให้มโมโหสดได้รับทราบเรื่องนี้ไว้ด้วยจึงได้จัดว่าท่านกีวัดขอท่านนำความเรื่องนี้ไปสนทนากับมโมโหสดบัณฑิตของเราให้ทราบไว้ด้วยหน,นึ่งท่านกับมโมโหสดก็เคยมีเรื่องกันอยู่เมื่อครั้งธรรมยุทธท่ากะไรขอท่านยางไปรับขอปรับความเข้าใจกันเสียก่อน ไปปรับความเข้าใจกันแห้ดีก่อนแล้วก็จึงมาหาเราอีกครั้งตอนนี้ตามข้อดบอโมโหสดไม่ยอมพูดกับเกวัตเมื่อมโหสดรู้ว่าเกวัตจะมาหาในวันนั้นจึงคิดว่าตนไม่สมควรจะให้จะพูดกับคนลามกเช่นเกวัต จึงได้ดื่มดื่มไอ้ดื่มเนยใสไน้เนยใสกินแล้วมันขี้ไหลมั้งดื่มเนยใสแต่เช้าให้คนรักษาเรือนเอาโคไม้เอาโคไม้สดมาละแรงจนโทเรือนไอ้โคไม้สดก็ขี้งัวขี้งัวให้ใหม่ใหม่โคไม้สดเดี๋ยวจะไม่รู้อะไรนะขี้งัวใหม่ๆที่ขี้งัวขี้ใหม่ๆมมาทาพื้นบ้านทั้งหมด เอาน้ำมันทาเสาเรือนนะแล้วก็ตั้งเตียงผ้าใบผ้าใบไว้หนึ่งเตียงสำหรับโมโหสดนอนนะนอกจากนั้นก็เก็บใช้หมดไม่ว่าจะเตียงจะต่างแทั้งหมดให้มีมันอันเดียวมานะแบบสีธนนชัยเลยนะโมโหสดนุ่งผ้าแดงนอนบนเตียงผ้า วางคนรักษาประตูไว้เจ็ดชัน้นนี่ก็บอกวิธีที่จะปฏิบัติต่อเกวัตให้แก่คนเฝ้าประตูทุกๆชั้นว่าคุณจะทำแบบไหน,นโอ้โหเอากันจริงๆนะนี่เอากันจริงๆฟังต่อไปท่านเกวัตบรหิตอาจาที่เฝ้าพระราชาแล้วก็ตรงมาที่บ้านมโหสถถึงประตูชั้นที่หนึ่งจึงเท้าคนเฝ้าประตูว,ว่าท่าน อ่านมโหสถบัณฑิตอยู่ที่ไหนอยู่หรือเปล่าแล้วก็เดินเข้าไปเขาไม่ทันตอบเลยเขาไม่ทันตอบเดินเข้าไปแล้วทําท่าองอาจคนเฝ้าประตูก,กั้นไว้แล้วพูดว่าท่านอย่าเพิ่งส่งเสียงไปนะเพราะว่าท่านจะมาหาท่านบัณฑิตก็จงมานิ่งๆเพราะว่าวันนี้ท่านบัณฑิตดื่มเดยใสยอย่างแรง ท่านจะต้องไม่มีเสียง et, เอืองเอ,อ็ดอ,อึง oh ไม่คว่าจะห้ามส่งเสียงดังภาษาหนังสือในยุงมากเวลานี้ท่านมาหอสดดื่มเนยสายไปมากท่านจะทำเสียงเอ็ดเสียงดังไม่ได้แล้วก็ให้ท่านเกวัดผ่านประตูชั้นที่หนึ่งเข้าไปพอถึงประตูชั้นที่สอง คนเฝ้าประตูก็พูดอย่างเดียวกับคนที่เฝ้าประตูคนแรกแล้วก็ปล่อยเข้าไปจนกระทั่ผ่านประตูชั้นที่สามสี่ห้าหกเจจึงถึงที่มโมโหสดนอนอยู่มโหสดนอนอยู่บนเตียงผ้าใบเตียงผ้าเห็นเกว้เข้ามาขยับจะพูดแต่มีคนห้ามว่าท่านมันดิตอย่าพูด เพราะท่านดื่มเนยใสยอย่างแรงไม่ควรจะพูดกับคนเร็วๆอย่างเกวกัดอย่างนี้เมื่อถูกห้ามาตามที่นัดหมายกันไว้โมโหสดก็ไม่ยอมพูดอันนี้เขาเขานัดก,กันไว้นะเพราะเขาไม่อยากจะพูดถ้าเคืนพูดริงเงินเนยใสายมาเดี๋ยวขี้เปรบจะลำบากท่านเกวัก็ไปหามโหสด เมื่อไม่มีที่นั่งและก็ไม่มีคนต้อนรับก็ทำเป็นอาการเก้อเก้อเคอเคชกลท่าเกเกะกะทั้งยายทั้งยังยืนเหยียบขี้โคสดกีนด้วยคนของมโหสถได้แสดงการแกเกวัดต่างๆแสดงคนละแบบคนละทางคนาท่าน่ะ บางคนก็ทำยักคิ้วบ้างบางคนก็ทะลึงตาบ้างบางคนก็เงื้อมือทำท่าจะตีบ้างบางคนก็ยกกำปั้นให้บ้างบางคนก็ทำท่าจะเตะบ้างโอ้โยุ่งจริงท่านเกวัติอากายของคนเหล่านั้นไม่เป็นที่น่าไว้วางใจให้รู้สึกวัสดสนองอย่างยิ่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเขินอยู่ต่อไปนี่หน้ากูจะไม่ปลอดภัยเจ้งพูดกับมโหสถว่าท่านบัณฑิตเข้าไปเจ้าขอลาแล้วนะแล้วก็เดินออกไปคนของมโหสถจึงได้ช่วยกันจับคอเกวัดผลักเอาสิเมล่ะหอยไปกผลักเลยบางคนก็ตบหน้าเอาสิบ้างบางคนก็ทุบตีที่หลังบ้าง ไปถึงประตูชั้นไหนก็ถูกผลักถูกสายส่งออกไปโอ้โหนี่โทูดนะ่ล่อกระทูดขนาดนี้เนี่ยสแสดงความไม่เป็นมิกันแน่ท่านเกวัดได้รับความบอบช้ำทั้งเจ็บทั้งอายรีบเดินมุ่งหน้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหาราชสำหรับพระเจ้าวิเทหาราชทรงดำริว่าวันนี้มโหสถบุกรของเรากับเกวัดคงพบกันแล้ว แล้วคงได้สั่งสนทนาเป็นธรรมสากระชาซึ่งกากันกัจนเป็นที่พอใจครั้และทั้งคงจะปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่เกาวมาแล้วเป็นอย่างดีต่างก็คงจะภัยให้กันและกันอันหนึ่งทำาไมอย่างนั้นโอโหอสดคงจะดีใจด้วยกับเราที่จยได้พระราชจิติดาข้าพเจ้าจ,จ,าจนนนุลนีมาเป็นมเ ah หสีเอาหเอาก็อย่างนั้น คายแก่จะเล่นยาอ่อนเนี่ยมันอดไม่ได้เนอะเกิดเป็นผู้หญิงนี่มันก็ลําบากถ้าแต่งงานกับคนรุ่นราวคราวเดียวกันมันก็คอยย่งชั่วแต่เ่อไปแต่งงานกับคนแก่คราวพ่อนี่มันก็ไม่ต่างกับกินบวบเผานะก็ไม่ได้ความขณะที่พระเจ้าวิเทยาราาทรงดำริอยู่ด้วยความกิริยิ้มย่งยองประไทยอย่างนั้น ท่านบอกว่าก็พอดีได้ทอดพระเนตรเห็นแกวัดเดินเข้ามาหมอบเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักจึงได้ทรงตัดถามว่าท่านอาจารย์ท่านพบมโหสดแล้วหรือ,อโอโหสดพูดกับท่านอย่างไรบ้างแล้วก็ขอโอโหสีกรรมให้ซึ่งกันและกันแล้วก็มังโอโหสดชอบใจข่าวที่ท่านนำมาหรือไม่ ท่านเกว่ากราบทูลว่าขอเดชะถ้ายาไม่เพึงกล่าวคนอย่างโมโหสดไม่ควรนับว่าเป็นบัณฑิตพระเจ้าค่ะโมโหสดเป็นคนถอยกันด่างข้าพระพุทธเจ้าไปถึงบ้านโมโหสดไม่พูดกับข้าพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่ที่นั่งก็ไม่มีให้ไม่มีการต้อนรับไม่มีการปรายัย ทำเป็นใหม่และทำเป็นหูหนวกคนอย่างมโหสถนี้ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งอันมีเกียรตในราชสำนักเลยพระเจ้าค่ะไ,ไม่เมื่อเขากล่าวมาอย่างนี้จะว่วยังไงต่อไปลูกหลานที่รักเจ้าฟังไหมว่าพระเจ้าวิเทหราชตรัสว่ายัางไงเฮ้มองดูเวลาฟังไม่ได้เสร็จแล้วที่ เพราะว่าเวลาหมดพลดีสําหรับวันนี้ก็ต้องขอหยุดด้วยวันแต่เพียงเท่านี้วันหลังคุยเป็นใหม่ยังมีเรื่องดีๆเยอะเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพ,พัฒนนะมงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแต่ลูกหลานที่รักสมบัดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี